บลุงบัง My Love มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงบังมีของเล่นให้สำหรับเจ้าตัวนี้ เจ้า tank ลุงบังนะครับ นี่ครับ ลุงบังจะเปลี่ยนกระจังหน้าเจ้า tank สามร้อยนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะหมู่หรือจะจ่านะครับ โอเคครับดับแรกเราจะเอากิ๊บออกก่อนนะครับอ่ากิ๊บตัวนี้นะครับอ่าเอากิ๊บออกแล้วเราก็เอาฝาตัวนี้ออกนะครับอืออ่าเรียบร้อย ฝาตัวนี้ออกก่อน มันก็มีน็อตยึดกระจังหน้านะครับ อยู่สี่ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวต้องไขออกนะครับอ้าวแล้วมันจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เอามือดันเขี้ยวตรงนี้ออกมาปึ๊บแล้วเดี๋ยวมันก็จะออกนะครับอันนี้มือใหญ่ไปหน่อย สวัสดีนะครับ ภาคสองนะครับ หลังจากเมื่อคืนทำไม่สำเร็จนะครับ คือเปลี่ยนยากมากครับกระจังหน้า มันก็จะมีกิ๊บกิ๊บกิ๊บตรงนี้โอเคอยู่แต่กิ๊บด้านล่างเนี่ย ไม่รู้ถอดยังไง ถอดไม่ออก ก็เลยได้คำแนะนำจากน้องโจ้นะครับ ในกลุ่ม tank สามร้อยนะฮะ ให้มาที่ตรงรังสิตนะครับ อู่ของคุณกิตนะครับ คุณกิตเลสซิ่งนะครับ รถคันนี้คงผ่านตาเรานะครับ ใน Facebook หรือใน TikTok นะครับ อู่คุณกิตนะครับ อ่า อยู่แถวรังสิตนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเปลี่ยนโฉมแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับครับช่างก็ถอดเหมือนผมเมื่อคืนนะครับ ถอดน็อตตรงนี้ก่อน ถอดน็อตตรงนี้ก่อนเลย แล้วก็ต้องลงมาด้านล่างนะครับ มาขันรู้สึกจะเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ ขันขันน็อตตัวนี้ ขันน็อตตัวนี้ออกก่อน แล้วเปิดฝาตัวนี้ออกมา ดูทรงแล้วน่าจะต้องถอดกันชนตัวนี้ออกทั้งชุดเลยครับเขาบอกไอ้ที่ยากคือมันมีน็อตอยู่ตรงนี้อีกสองตัวน็อตเบอร์สิบ
ใช่
อันนี้ครับต้องเปิดซุ้มล้อแล้วก็เอามือล้วงเข้าไปไข ต่อไปก็เอาตัวนี้นี่เป็นกิ๊บอย่างนี้อ่า
เอานะ
อ่าแล้วก็ตัวบน
เหลือตัวล่าง ตัวล่างต้องหาอะไรมาเกี่ยวเหมือนเดิม
มันจะยากตรงตัวน่าจะตัวเนี้ยตัวนี้น่าจะยาก ก็จะยากตรงนี้ละตรงเนี้ย
ใช่ยากตรงนี้แหละ
ใช่ไหม
ก็ตรงนี้เข้าได้เหรอแต่เข้าตรงๆขึ้นไปตรงๆแล้วงัดด้วย
ตรงนี้ ที่จะดึงตรงนี้ออกมามันเป็นสลัก
เออคันนี้โดนเนี่ยถึงอยู่
น้องแล้วน้องก็ต้องเอามือเข้าไปล้วงล้วงเข้าไปข้างในเงี้ย
เออจับนี้ตึงไว้ อืม เข้าหาไฟนี้
อืมเนี่ยครับมันเหมือนต้องเอาอะไรเข้ามาเขี่ย ต้องลงไปนอนข้างล่างแล้วก็เอาหาอะไรไปเขี่ย เขี่ยเป็นกิ๊บออก ยากพอสมควร ได้ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเหมือนเราต้องถอดน็อตตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
ใช่ไหมไม่มีตัวเล็กใช่ไหม
ตัวสีส้มที่มันยึดอยู่
นี่ ตัวนี้ชุดนี้ไม่ได้ใส่
ตัวนี้กิ๊บกิ๊บกิ๊บแต่ละตัว
ที่เสียบไม่แน่นเฉยๆเปล่าปลั๊กกล้องที่มันไม่ติดอะ
วันสองพันแล้ว
อืม
แต่ข้างเลย แต่เมื่อกี้มันก็ออกมาแล้วเว้ย
ตัวนี้ เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว tank สามร้อย ที่เปลี่ยนกระจังหน้านะครับ บอกเลยครับว่า ยากเกินความสามารถของ เราจะเปลี่ยนนะครับ แนะนำเลยนะครับ ร้านน้องกิตนะครับ เดี๋ยวผมแชร์ location ไว้ให้ในไลน์นะครับ น่ารักครับเจ้าของก็น่ารักครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
I want it. I want it. Tell me, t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 ell, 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 tell me what you want. I want it. I want it. I want it all. I want it. I want it.